ขำตัวเองให้สั่งเสื้อผิดไซส์ ดูสิ อันนี้จะให้ไอ้ลุงนะกลายมาเป็นเสื้อพี่ต้า <laughs> แล้วกระต่ายเนี่ยเขาไม่ชอบใส่เสื้อหรอกค่ะและอีกอย่างหนึ่ง เขาขนเยอะเขาจะอุ่น แล้วทีเนี้ยแล้วดูดิตัวเล็กขนาดนี้เนี่ย แล้วอีกตัวนึงเล็กกว่านี้อีกนะ แล้วที่บ้านจะใส่กันได้เหรอแต่ละตัวพี่ต้านี่ถามว่าเล็กสุดไหมไม่เล็ก EQ เล็กสุดก็จะมีอีกตัวหนึ่ง EQ ก็ใส่ได้ แต่ทีเนี้ยกระต่ายเนี่ยเขาไม่ใส่เสื้อกันค่ะ เพราะว่าเขา ตาโดดขึ้นหาแม่เพราะว่าขนน่ะเขาเยอะ ขนเขาเยอะต้าไม่ต้องโดดขาแม่ลูกขนเขาเยอะ เขาก็ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อและอย่างเขาอยู่ในห้องที่ค่อนข้างอุ่นไม่ได้อยู่ข้างนอก การที่กระต่ายใส่เสื้อเนี่ยก็คือแค่ให้ดูน่ารักเฉยๆค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาหนาวนะ <laughs> แม่ขำซื้อมาไม่เคยถูกไซส์สักทีหนึ่งไอ้สีชมพูนั่นก็ผิดไซส์แล้วเนื้อผ้าก็โอ้ยมันเขียนในโฆษณานะคะเป็น cotton มัน poly ล้วนเลยค่ะมันเขียน cotton ดูมันโกหกเลยแม่อ้อมเห็นมันถ่ายรูปนะคือลายมันน่ารักแล้วก็มันก็คือเราก็นึกว่า cotton ผ้ามันก็คงดีที่ไหนได้ก็คือ poly 100% ดูมันดิ <laughs> แล้วทดลองมาให้พี่ต้าลองใส่ดูค่ะเดี๋ยวจะลอง EQ ดูนะคะว่า EQ จะเดินได้ไหม <laughs> คือมันไม่คือไงคะ <laughs> EQ เดินเป็นไหมลูกฮะ EQ เดินเป็นไหมลูก ต้าไม่เท่าไหร่ค่ะ <laughs> คือ กระต่ายอะไม่จำเป็นจริงๆเขาไม่ใส่เสื้อกันนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่จริงๆได้ดูดิดู EQ ค่ะ คิว <laughs> คิว EQ นี่เดินไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> คิว โอ้โห ลูก จริงๆแม่ซื้อมาทั้งหมดละ4ตัวนะคะก็คือว่าเซ็ตสีฟ้านี่ของผู้ชายสีเนี้ยแม่อ้อมจะให้ผู้หญิงแล้วดูสิคะกลายมาเป็นน้องต่ายใส่อะ โอ้ยจะบ้าตายแม่อ้อมจะบ้าตายเราก็ดูไซส์แล้วนะคะที่แล้วซื้อเนี่ยคือมันเราก็วัดดูแล้วมันเอาพอของมาจริงเนี่ยคือตัวมันใหญ่เกินแล้วพอเราก็ร่นไซส์ลงมา จิ๋วหลิวเลย ก็อ่านแล้วนะ <laughs> ดูไปขำตัวเองไปค่ะอันนี้แพงด้วยนะตัวละ40 บาทซื้อคราวที่แล้วตัวแค่23 บาทเองขายแต่ละร้านไอ้เราคือเรื่องของเรื่องมันหลอกเราอะค่ะมันเขียนว่าเป็น cotton จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไงถ้าเป็น poly ราคา20 กว่าบาทมันก็เรื่องปกติตายแล้วแม่จะบ้าตาย <laughs> หล่อนะต้าต้าหล่อนะลูกไหนดูชิหล่อนะครับ หล่อนะลูกอีคิว อีคิว อีคิวมาตรงนี้สิลูกอีคิวจะมาเกาะแกะแม่ทำไมล่ะครับลูก สองตัวค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องถอดออกค่ะคือใส่ไม่ได้นะเขาจะรำคาญ คือไม่คล่องตัว <laughs> น่ายักษ์จริงๆเลย โอ้โหหล่อจริงๆนะอีคิวซังครับ อีคิวซังครับอีคิวซังแม่ครับ <laughs> ไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะลูกที่จะให้ต่ายมาใส่เสื้อเฮ้ยน่ารักจริงๆเลยลูกจุนแม่เนี่ย โอ้โห ตายะ น่ารักจริงๆเลยลูกจุนแม่เนี่ยลูกจุนแม่เนี่ยน่ารักจริงๆเลย ตัวอื่นจะใส่ได้ไหมใส่ได้ค่ะเพราะเขาตัวเขาไล่ๆกันหมด <laughs> ดูขี้ประจบทั้งคู่ค่ะ กระโดดขึ้นตักกันขี้ประจบทั้งคู่ โดยเฉพาะพี่ต้าเนี่ย ขี้ประจบค่ะ โดนตีนะคะเนี่ยโดนตีแม่ตีวันไม่รู้กี่รอบไอ้เรื่องดื้อชอบแทะกรงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยโดนแม่ตี โดนแม่ตีวันนึงไม่รู้ตั้งกี่รอบกี่รอบเนี่ย แกะหลังแม่อยู่เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย อะไรล่ะคิว อะไรล่ะลูกคิวทำไมครับ คิวทำไมครับคิวทำไมแม่ครับ คิวทำไมแม่ครับ ต้าทำไมแม่ครับ ต้าทำไมแม่ แม่จะไปล้างกรงแล้วลูก มาทางนี้อีกแล้วค่ะ มาทางนี้อีกแล้วค่ะ ตาแม่จะไปล้างกรงแล้วลูก คิวคิวจะดึงเสื้อแม่ทำไมเนี่ย กัดแม่ทำไม กระโดดขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้ก็ประจบ คิวจะกัดเสื้อแม่ทำไม ฮะ นี่ดูค่ะดูความประจบค่ะดูความประจบ ดูความประจบของชายต้าค่ะ ยืนไม่ถนัดยืนไม่ถนัด ไปแม่ไปทำงานแล้วลูกนะครับ แม่ไปทำงานแล้วนะครับ